วันนี้ไอเดียมาที่ไหนครับ
มาดูแพะบอกดิ
มาดูแพะเหรอลูก ดูแพะ
เออ
นี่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  นี่ลูกแพะนี่ลูก วันนี้นะครับ ไอเดียมาที่ฟาร์ม
วังตาดแอนด์ฟาร์มเป็นคาเฟ่
เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มีแพะมีม้านะครับ เฮ้ยวิ่งมาแล้วอุ้ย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 นี่นี่อุ้ยอุ้ยตัวผู้เลยครับตัวเบียร์ อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นขวิดกันแล้วลูก ขวิดกันแล้วขวิดกันแล้วขวิดกันแล้วนู่น ไอเดียกล้าจับไหมลูก รู้สึกว่าจะสนใจนะครับ
ลงไหมลูก
ลองจับลูกแพะไหมลูก นี่นะฮะก็จะมีแพะ จะจับจะจับ เฮ้ย กล้าจับด้วย
ไปแล้วอะลูก อ่ะจับไหมแม่จะให้จับแพะ
จับจับจับ เฮ้ยจับด้วยโอ้โหกล้าจับ เดี๋ยวเราไปดูม้ากันต่อเนาะ
ไปมีควายด้วยตรงนู้นน่ะ
มีควายด้วยปะ จับดิลูก
จับดิ
<laughs> จับได้จับได้
ไม่ทำไมอ่ะ จับได้
ไม่กัดหรอกลูกนู่นเห็นไหมปู่ยังจับได้เลย ไม่กัดหรอกไอเดียจับมานะปู่ยังจับได้เลยลูก เอาหญ้าให้มันกิน ไอเดียเอาหญ้าให้ม้ากินสิลูก อ่ะ นี่มาแล้วนี่ นี่ เอ้ยเห็นไหม ไอเดียจับมั่งลูก จับจับแตะแตะดิ ปู่ยังจับได้เลยเห็นไหมนะ
เอ้ย
อืม
He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man,
กลัวไหม มันไม่กัดมันไม่กัดไม่กัดไม่กัดลูก
ไม่รู้ทำไมฮะไม่ทำไมฮะ ไม่กัด
ใช่ไม่กัดหมาไม่กัดไม่ใช่หมา
มันชอบเล่น ขี่ม้ามั้ย มาจับดิ
ดมดม
จับ มันทำไมเอ้า
<laughs> รู้สึกว่าน้องเขาจะชอบม้ามากเลยนะครับ
หนีไปทำไมอ่ะ
เห็นไหมม้าเชื่องเนี่ยลูก ม้าไม่กลัวด้วยเนี่ย ไปดูควายไหม เฮ้ยเฮ้ย ควายอยู่อีกคอกหนึ่งลูก
จับที
ไปดูควายไปดูควายไปลูกไป
ดูก่อน
ตอนนี้น้องไอเดียลงมาดูควายแล้วนะครับมีควายอยู่5ตัว ไอเดียทำไง น้ำนี่เอาไว้ให้ควายลงลูก เวลาควายมันร้อนมันก็จะลงไปในน้ำไง เห็นไหม
มาเอง
ใช่